สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชายโน๊ต Channel นะครับ โอ้ รถเสี่ยเมย์เป็นไรนี่ โอ้โห สมอยครับ คือมดกัด เป็นไรช่างแพรนี่ รถเป็นไร
รถเสีย สตาร์ทไม่ติด
อย่า โอ้ มาเกี่ยวนาเสี่ยบอลนี่ รถเสี่ยเมย์พังเลยนี่
แล้ว อ๋อ อยู่บาง บางชื่อเต็ม
ไหน ไม่เห็นเลย มดเยอะเว้ย
นู้กัดอยู่นั่นแดง
กัดอยู่ โอ้ สวยคำ
มันไทยปะเนาะ
นี่ถ่ายหนอมเคยอยู่ ฮะ อาการเป็นไงช่าง
แล้วเธอเว้ย เธอเว้ย ถ่ายคลิป
โอ้ เด็กรถไม่ทำอะไรเลยเว้ย โอ้ย แต่เถ้าแก่เธอเนาะ เด็กรถ <laughs> เล่นโทรศัพท์ เถ้าแก่ทำงาน
เนี่ย วินเข้ามาเลย วินเข้ามา วิน มาได้ครับ มาได้
เข้ามานะ
เข้ามือนะ นี่เป็นอะไรนี่ ไปดูนะ ขึ้นมาแล้ว
เออ ทำงานบ้างแพร
จบ ลูกฉัน
สายจก จกอย่างเดียว
เรา มาเบาเจียงได้นี่ลงนี่
โอ้สมัยคำ
บอลจับ ไก่ยัง เอา
ទៅស្មាស់ចំណៃទ្រុង
โอ้บอลมันพิงมาช่วยเก็บเสาเจริญเหรอ
นี่โจรอยอ่างเหมือนบ้านซีเหมือนอ่างพอดีเลย
เก็บแร่พอ
ฮะ
เก็บแร่หมดจะដល់ហាស្រោមណា មកមួយของคนនេះ
พอ พอ ไปเก็บได้
មកនំនេះមកមាត់មុនអេមនងពីរនងពីរ
มัวแกลบเนาะ
មិនក្រាបដល់សល់
มากินอย่างเดียว
เอา เอาวิ
เสียเวลาไปครึ่งวัน
วิน
พี่เพื่อนโน้ต
ฮะ
มุนเลยนี่ลุงใหญ่นี่
สเราไปดูแล้ว
เฮ้ยมาดูกันต้อง เจาะ เดี๋ยวเรามาดูใหญ่
ไม่ว่ามันจะสนาย
ทัน
ភ្លេងចោលភ្លេងចោលមកដល់ជិតនេះនេះណាត្រួតស្រូវត្រាបានជួរទេ
โอ้ยมันโอเคจะได้
មកមីនេះទេស្នេះហ៎ព្រោះបើក្រាកទីល
បាត់ច្រូតគោឆ្នាំនេះនោះបាត់ច្រូតទៅតិទីទី
ច្រូត ទី
ទេបឌូ រៀបថែងច្រូតច្រូតនេះបាទឌូផងមានអាឌូឡាឈូរ
ទេបើវាដួលទៅមកមុខចេះឆ្នាំញ៉េហ្នឹង
បាទ ងាយបាទ
ปลาดูสกอตเนี่ยตัวโมตัวโมนู่นยะ
អា ចាក់កន្លែងគ្នា
នេះអាចចេះអាយ៉ាពីព្រឺមកនោះ
เออติดแล้ว อีกแล้วนี่ เอาติด ติดอีกแล้ว
เลยมาเนี้ยเป็นเลย
วินเลยไหมวินเลย
เจาะติด
ติดอีกแล้ว
พี่น้องเจริญนู้ เรานี่เราสุดท้าย
เมนบอ
บอลมาจับ
เด็กสันผัดชวนเอาจัดกัน ตอนนี้มันโชว์วะ
โอ้เด็กรถนี่
พอทุกทางเลย
เลยนะวะ
Lên nhà nàoวะ กลับไปเลยกันเหรอ มาเช้า
เจาะ
พี่โนตไม่ถ่ายตอนรถอุ้มติดด้วยเมื่อกี้
พอขับรถให้ไหม
เต้นเข้ารูปเข้าทรงเต้นไหนก็ฮัดชีวิตรถเยอะเยอะ
ច្រូតឈប់ច្រូតឈប់ลงหน่วย
บัตรทด
สายจก
ไปเจ้า
เอาติด คนเก็บข้าวครับ เจ้าของนาลุยเองเลยนี่
ตัวแล้ว
ไม่ชัดว่ะ
ถึงไหนนี่พี่บอล นาถึงไหน ไม่รู้จะตัด จะเกี่ยวปีนา
จีบได้ครับ ที่นามีเป็นร้อยไร่